สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะครับ มาหาปลาครับผมมื้อนี้อยู่ คลอง6คลองหลวงครับ เห็นพี่ๆนาๆเพิ่นได้ปลาหลายก็เลยมาลองมึงครับ ก็เคยมาแล้วล่ะครับ แต่ว่ามื้อนั้นฝนมันตกเนาะครับ ปลาบ่ค่อยเข้าปานใด มื้อนี้ก็เลยมาลองใหม่ครับผม ตามรุ่นตามเชียร์นำกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจ ให้นำด้วยครับผม ไปครับลงเบ็ดกันครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกแต้มแรก ปลากระมังครับผม สภาพไม้วันนี้ครับผม ข้างหน้าเป็นต้นตาลครับ ต้นคล้องเลยครับ ติดกับระพีพัด มาหน่อยหนึ่งครับ มื้อนี้แดดออกน้ำไหลพอเอื้อยๆครับผม ไหลบ่แห้ง ครับ ป่าไม้ครับคลอง6คลองหลวงครับ ลุ้นกันต่อครับผม แหนแก้วครับผมปลาตะเพียนครับผม นั่นกระมัง เอา เบิด ไปแล้วครับ ปลากระมังครับผม ลุ้นกันต่อครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวใจกันนะ
ตัวน้อยๆดึงแห้งครับ
แห้งจังวะ
วันขั้นเบ็ดที่ลมเหมือนกัน ตัวน้อยๆมาดึงแห้งเลย
โอ้หนักแท้
ปลากระมังนี่แหละครับผม ปลานิ้นมาได้เลยครับ ครับตอนนี้ก็8 โมงกว่าแล้วครับ เพิ่งได้ปลาหา6 ตัวนี่แหละครับ ปลาสวายขึ้นดีๆครับผม สวายขึ้นเป็นเห็นเป็นโตแล้วครับ บ่ได้ติดฟาร์มเฮามานำครับ บ่ได้ร้องบ่ได้เอามานำ สวายขึ้นดีครับตรงนี้ นะครับรุ่นต่อครับ มาแล้วครับปลานิล ใส่สวยครับตัวนี้ ปลานิลเตรียมแล้วครับผมโอ้ตัวใหญ่ครับ พิการครับหลังแวง หลังแวงกับพิการ เรามั้งว่าท่านเย็น แต้มครับผมปลาตะเพียนครับ เพียนใส่ด้วยสวยครับผม ดูกันเลย
เหลือใจดิ
โอ้แล้วก็กำมัง ฮะ ก็กำมังวะ ฝนตกครับผม เขามารีในรถเหรอครับ มายังไงเลยครับฝนตกแห้งครับ ปลาก็บ่กินฝนก็ตกว่า ฝนหยุดแล้วครับลุยต่อครับผม จืนเดี๋ยวปัด ขอตัวมาเว้ย ปลายังก็กินกลางตัวน้ำปัด เพี้ยนครับผม เพี้ยนตกน้ำครับ อันนี้ก็กินเดี๋ยวอันนี้
เตี๋ยวไก่ก๋วยจั๊บกาแฟโบราณมาแล้วจ้า เตี๋ยวหมูเตี๋ยวไก่ก๋วยจั๊บกาแฟโบราณมาแล้วจ้า เตี๋ยวหมูเตี๋ยวไก่ก๋วยจั๊บกาแฟโบราณ
เพี้ยนครับผม
มาแล้วจ้า
กินพร้อมกันสองตัวเลย สองคันเลยครับผม เพี้ยน มาอีกแล้วครับ เตรียมใส่งามครับผม ดักปลาซิวไปครับเดี๋ยวลองยามมันก่อนครับ ได้หมกแล้วครับ ปลาซิว เกมก่อน พูดครับ เป็นอะไรลมบัด เนี่ยหมกหนึ่งครับ ปลาซิว ทำไม ครับผลงานมื้อนี้ครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม
ตะเพียนครับ
ส่วนมากก็มีแต่ปลาตะเพียนนะครับ ปลานิลบ่ค่อยพอครับมื้อนี้